สวัสดีครับพบกับรายการหมีหิว
จาแดกครับ
อืมผมชื่อหมีนะครับ
ผมชื่อนินจานะครับ
โอ้โหชื่อนินจาจริงไหมเนี่ย
กินดิครับ
เออวันนี้เรามาอยู่ตลาดรวมทรัพย์นะครับย่านอโศกเขาบอกก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นนี่อร่อยมากใช่ป่ะ
ใช่เพื่อนไปกินเลยป่ะ
เออเออหิวแล้ว
เหมือนกันกูก็หิวแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับพี่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนค่ะ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแม่บัวค่ะ
แล้วพี่นี่เปิดร้านมานานเท่าไหร่แล้วเหรอครับ
เปิดที่นี่มาประมาณปีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเปิดอยู่แถวนนทบุรีประมาณสองปีได้ค่ะ
แถวนั้นนี่ขายดีป่ะพี่
ก็แถวนั้นก็ไม่ค่อยที่นี่ขายดีกว่า เพราะว่าตลาดเนี้ยคนเยอะมาก พนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะ
ทำไมพี่ถึงมาขายก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ
รู้สึกว่าการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันค่อนข้างแบบสบายใจดีกว่าไปทำงานออฟฟิศเพราะพี่ไม่ชอบแบบผูกมัดกดดันอะไรเงี้ยพอขายก๋วยเตี๋ยวก็รู้สึกว่ามันโอเคนะแล้วลูกค้าเยอะแล้วก็เออขายสนุก
แล้วมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
ก็จะมีหลักๆลูกค้าชอบเยอะสุดเลยก็จะเป็นหมูตุ๋นลูกชิ้น อันนี้คือเมนหลักของร้าน ส่วนใหญ่พวกรองๆเนี่ยเขาก็จะชอบสั่งกันเป็นแบบว่าน่องไก่ผสมหมูตุ๋นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวขาไก่เนี่ยค่ะอันนี้ขายดีมากทำออกมาชั่วโมงสองชั่วโมงก็ขายหมดเกลี้ยงเลยใช่
แล้วจุดเด่นของร้านนี้คืออะไรครับ
น่าจะเป็นแม่ค้ามั้งคะ ใช่ <laughs> เราเล่นเราเล่นคือน่าจะเป็นหมูตุ๋นเนี่ยแหละลูกค้าส่วนใหญ่ติดใจหมูตุ๋นแล้วก็ตัวน้ำซุปของมันมันค่อนข้างจะเข้มข้นเป็นพิเศษ
ผมอยากรู้เคยแบบมีลูกค้าคนไหนเคยสั่งเมนูแปลกๆบ้างป่ะครับ
จะมีแบบว่าสั่งเยอะนะ เอาเส้นเล็กน่องไก่หมูตุ๋นแล้วก็เพิ่มขาไก่ยี่สิบเพิ่มข้อยี่สิบเบ็ดเสร็จชามนั้นก็ประมาณร้อยหนึ่งอะ ข้าวมันเข้ากันมากเลยถ้าผสมกันเนี่ยพี่ว่ามันอร่อยกว่าหมูตุ๋นลูกชิ้นอีกถ้าเป็นแบบน่องไก่หมูตุ๋นหรือว่าขาไก่หมูตุ๋นอะไรเงี้ย
แล้วร้านพี่นี่ตั้งอยู่แถวไหนล่ะครับพี่แนท
ร้านเนี่ยนะคะจะตั้งอยู่แถวถนนอโศกก็คือถ้ามาเนี่ยก็สังเกตอยู่ตรงข้ามตึกแกรมมี่ตรงข้ามมสวก็ได้ชื่อตลาดรวมทรัพย์ค่ะอยากให้มาลองทานกันเยอะๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรับรองว่าร้านหมูตุ๋นแม่บัวไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมครับพี่
อ๋อที่ร้านจะเปิดเป็นจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเจ็ดโมงถึงบ่ายสามแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ปิดใช่
เสาร์อาทิตย์นี่เคยรับงานนอกไหมล่ะครับ
รับนะคะถ้ามีคนโทรมาก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์น่ะอยู่หน้าร้าน
ขอบคุณนะครับ
อืมอืมเพื่อนเป็นไงบ้างวะก๋วยเตี๋ยว
อร่อยมากเลยเพื่อนหมูนี่ก็นุ่มมากเลยนะส่วนลูกชิ้นนี่
หมูตุ๋นนี่โคตรอร่อยนะเพื่อนเนาะอืมนิ่มหวานอร่อยมาก
นิ่มหวานอร่อยเดี๋ยวผมขอตัวทานนี่สักครู่นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับรบกวน กดโอเคสับตะไคร้